นายสิริไพศาลแสงประจักษ์ผู้สมัครสวอำเภอนาน้อยและนาง ฤติมากันใจมาผู้สมัครสวอำเภอแม่จริมเดินทางติดตามความคืบหน้าที่สำนักงานกกต.จังหวัดน่านครับหลังจากยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกรณีมีผู้สมัครสวกลุ่มอาชีพเดียวทำให้ไม่สามารถเลือกไขว้ระหว่างกลุ่มได้ตามที่กฎหมายกำหนดทำให้หมดสิทธิ์ที่จะลงคะแนนเลือกซึ่งจังหวัดน่านมีผู้สมัครกลุ่มอาชีพเดียวรายเดียว3อำเภอครับก็คือที่อำเภอแม่จริมอำเภอนาน้อยและอำเภอเชียงกลางครับ
ต้องการความชัดเจนนะครับในเรื่องที่เราจะไปใช้สิทธิ์ในวันที่ 9 ที่จะถึงนี้ครับผม
ครับ คือตอนนี้ไอ้ท่านมีหนังสือได้รับหนังสือเป็นทางการหรือยังว่าท่านหมดสิทธิ์ มีไหมฮะ
ในด้านหนังสือนี่ยังครับผมยังไม่มีออกมาจากทางกกต.นะครับเพราะว่าเราก็อยากทราบเหมือนกันนะครับว่าเหตุผลต่างๆที่จะได้ใช้สิทธิ์เป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนั้นครับผม
ครับ
เข้ามาติดตามผลการพิจารณาที่ได้ยื่นอุทธรณ์ไปเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 นะคะ หลังจากที่ได้รับทราบข่าวจากเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ได้เผยแพร่ข่าวในวันที่ 27 นะคะว่าผู้สมัครรายเดียว กลุ่มเดียวในอำเภอเนี่ยไม่สามารถจะไปเลือกไขว้ต่อแล้วก็หมดสิทธิ์ที่จะไปต่อในระดับจังหวัดนะคะ ก็เลยได้ทำเรื่องอุทธรณ์มาและณวันนี้ก็ยังไม่ทราบผลการพิจารณานะคะ ก็มาติดตามผลค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นนายโชคดีดวงแป้นผู้อำนวยการกกต.จังหวัดน่านระบุว่าได้ส่งเรื่องไปยังกกต.ส่วนกลางแล้วนะคะขณะนี้อยู่ระหว่างรอหนังสือตอบกลับอย่างเป็นทางการค่ะ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งมีผู้สมัครสวกว่า 2,000 คนนะครับล่าสุดกกต.สรุปข้อมูลผู้สมัครสวซึ่งพบมีลักษณะต้องห้ามสูงถึง115 คนนะครับในจำนวนนี้ 66 คนเป็นสมาชิกพรรคการเมืองรองลงมา 28 คนครับเป็นหรือเคยเป็นผู้ดำรงตำแหน่งใดในพรรคการเมืองซึ่งยังพ้นจากตำแหน่งมาไม่ครบ 5 ปีและอีก 9 คนครับเป็นหรือเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นซึ่งยังเว้นวรรคไม่ครบ 5 ปีนะครับโดยมีผู้สมัครที่ผอ.การเลือกระดับอำเภอไม่สามารถประกาศรายชื่อเป็นผู้สมัครเตรียมร้องต่อศาลฎีกา 16 รายและศาลฎีกามอบให้ศาลจังหวัดรับแทนครับ